ไอ้เหี้ยแตกปะเนี่ย
ตั่วเฮียไร
สวัสดีครับตัวเฮไลกลับมาแล้วครับผม
ทำไมมันมีเสียงกลนะเฮีย
ก็ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงคนนะครับไม่ใช่อะไรครับไอ้บูมตากล้องของเราหลับอยู่นะครับผมเราก็
ถ้าทางทำงานหนักแล้ว
ประมาณนั้น
เครื่องรวนนิดหน่อย
เราก็เกรงใจไม่อยากจะปลุกถ่ายกันเองก่อน ครับก็วันนี้นะครับจะเป็น Pokemon Starter Gen 1 จากค่าย
อืม
Egg Studio คือที่เราไม่ได้มาประกอบกันนะเพราะว่าเป็นตัวที่ผมมาได้มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เอามาชวนในพวกนี้แหละมาทำรายการ
ตอนที่เฮียส่งรูปนี้มากูตอบตกลงเลยนะเพราะกูอยากจะมาสัมผัสมานานแล้วไอ้ชุดนี้เนี่ย
กูอยากจะมาสัมผัสมันมานานละไอ้ชุดนี้เนี่ย
จริงๆอ่ะเราควรจะรีวิว3ตัวนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมเฮีย
มันดันเกิดเรื่องนึงก่อนใช่ไหมบาส
กูจะอยู่ตรงนี้นะ
กลัวมันไอ้นี่ไปอ่ะบูมเอาอีกกล้องนึงมาด้วยได้ไหม เผื่อ insert เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นหน้าจอเดียวยาว ไม่โอ๊ยละ
ที่โอ๊ตมันเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแตกปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันหลุดได้ไงวะ
ไม่โอ๊ยละไม่โอ๊ยละไม่โอ๊ยละ คือจริงๆกูก็ทำใจไว้แล้วตั้งแต่ตอนก่อนจะมาทำรายการนะว่าเอามาเล่นอ่ะสักวันหนึ่งแม่งต้องเกิดอะไรแบบเนี้ยแต่กูไม่คิดว่าคอนเทนต์แม่งจะมาเร็วขนาดนี้
ไม่ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วมันคงไม่เกิดขึ้นแล้วล่ะมึงก็อยู่ห่างโต๊ะแล้วกันบาส ตาเขยอย่าเขย่า
<laughs> กูนั่งอยู่ตรงนี้เลย
ของกูส่วนที่แตกแม่งดันเป็น part ใสไง
อืม
แล้วมันแตกละเอียดเลยอย่างรูปที่เห็นกันนะครับแล้วก็เราหา part ได้ไม่ครบไอ้เหี้ยไม่รู้หายไปไหนอ่ะ
อยู่ในเหตุการณ์วันถึงกันต้องพักกองเลยนะ
พักกองกูแบบไม่ไหวแล้ว ที่ซ่อมอ่ะมันดันเป็น part ใสส่วนที่มี detail ของสีแบบไล่สีในนั้นอีกอ่ะ
อืม
เขาก็เลยว่ามันซ่อมกลับมาเป็นแบบใสไม่ได้กลับมาเป็นแบบใสไม่ได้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  เราเลยได้แบบฝุ่นกลับมาแต่สีที่เขาเลือกอะไรมาเนี่ยมันก็แบบเข้ากับดีไซน์โดยรวมมาก
อืม
ซึ่งซ่อมมาแบบโอเคดีเลยอ่ะ
แล้วเขาสามารถซ่อมที่มันแตกแตกได้ไหมถ้ามันแตกก็เบา
มึงจะแตกอีกเหรอ
เดี๋ยวกูทดสอบให้
เฮียมึงนั่งเฉยๆเลยมึงถอยออกมาเลยวันนี้นัดกันมาแต่งตัวตรงสีเลยนะ
ว่าใครเมนตัวไหนเลย
ตัวไหนเลย
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ไม่คือเราก็จะแมทช์ตัวที่เราเลือกกันตอนที่เราเล่นเกมไงสมัยก่อนเลยภาค Red Blue Green ใช่ไหมอันนี้คือเป็นแบบเป็น my boy เลยนะ ตัวแรกของกูเลยกูรู้สึกว่าตอนที่กูเล่นน่ะลิซาดอนแม่งเท่ไปสำหรับกูเว้ย
คือมึงไม่คู่ควร
ไม่กูเป็นคนเชียร์มวยรองคาแม็กนี่ไม่อยู่ในสายตา
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> เราเล่นชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันแต่ว่าชอบวันนั้นมากกว่า
อ๋อ ไม่แต่ที่กูชอบคาแม็กเว้ยเพราะกูเวลาเล่นเกมใช่กูจะเอาตัวที่มัน defense เยอะๆดูแบบตายยากๆไอ้คาแม็กเนี่ยแม่งถึกดี
โอเคเข้า detail แต่ละตัวดีกว่าเริ่มจากของมึงก่อนเลยแล้วกัน
เริ่มเลยฮะ ได้ครับผมสำหรับฟูชิงิดาเนะ001 ตัวแรกใน deck เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าพอใจฉากเพราะเหตุดอกไม้ต่างๆเนี่ยค่อนข้างทำมาดีแล้วลงสีสวยสำหรับงานของ Egg Studio เซตเนี่ยที่กูชอบพิเศษนะ คือรู้สึกว่างานมันอะมี personality มันไม่ได้แค่สักแต่ว่าเอาตัวมอนมาวางแล้วก็โพสท่าเท่ๆแข็งแรงแข็งแรง
อ่า
มันมีการ interact กันระหว่าง3ตัวอยู่ในฉากไงอย่างเช่นก็เนี่ยเอาไส้เถาวัลย์มาฉีกปากน้องให้ยิ้มมันก็ถ่ายรูปแล้วน้องไม่ยอมยิ้มอะไรเงี้ยส่วนตัวเล็กก็ทำท่าน่ารักไปเป็น detail น่ารักน่ารักที่มันดูแล้วมันสบายใจต่อให้ไม่ลำเอียงอ่ะก็ให้งานนี้เยอะอยู่ดีเพราะว่ามันดูแบบมันดูมีอะไรอ่ะจะติดก็ติดแค่ไอตัวเล็ก2ตัวตาเขาดูแบนนิดนึงเทคนิคการลงสีอ่ะขาดประกาย bling bling ไว้นิดหน่อย
ตอนที่แกะกล่องออกมานะครับมันจะมีอย่างนี้มีโปสการ์ดของแต่ละตัวแล้วก็มีบัตรแข็งแล้วก็ run number ของลิซาดอนนะครับพอฉากมันเป็นไฟเนี่ยคราวนี้มันก็มีการแก้ให้ฉากมันมีความใสขึ้นมาแล้วเป็นคริสตัลแล้วก็ท่าของลิซาดอนกับลิซาโดแล้วก็ฮิโตคังเงะเนี่ยก็มีความ acting ที่เป็น family เหมือนกันกับตัวแรกแหละมีการเอาหางของลิซาดอนเนี่ยมาให้ลิซาโดถือไว้แล้วก็มีเอาฮิโตคังเงะเนี่ยมาแบบยังไงล่ะขี่คออยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันมีความ playful นะ
ถ้ามีความ playful
ที่เล่นอยู่
สุดท้ายครับเซนิงาเมะ007อะไรของมึงเนี่ยโอเคครับก็อันนี้เหมือนกันเหมือน2ตัวแรกก็มีการวาง
อ้าว
compose ที่มีการเล่นกันของตัวละคร3ตัวการทำสีเนี่ยทำได้ดีเลยอย่างเซนิงาเมะจะเป็นสีฟ้าเขียวคาเมลก็ฟ้าอ่อนแล้วก็คาแม็กเป็นฟ้าเข้มขึ้นมาหน่อยน้ำที่ออกมาจากกระบอกปืนใหญ่ครับเห็นปุ๊บรู้เลยว่านี่แม่งท่าโจมตีแน่นอน
เราก็ยิงตามบอร์ดเลย
ยิงตาบอด อีกไฮไลท์หนึ่งที่ค่ายนี้ทำได้ดีมากนะครับก็คือตรงส่วนของฐานหินที่อยู่ตรงใกล้ๆทะเลเนี่ยก็จะเป็นสีเทาอ่อนส่วนหินที่อยู่ตรงไฟเนี่ยคือเป็นหินแมกมาสีหินมันจะเข้มมากเป็น
ครับผม
สีหิน
สีดำ
ตั้งใจแล้วเนี่ย
มึงจะเล่นอะไรอ่ะท้ายครับมันเป็นธาตุพืชก็จะเป็นดินที่อยู่ตามป่าแยก character ไม่พอแยกกันด้วยฉากและฐาน
จริงๆทุกอย่างเนี่ยมันประกอบค่อนข้างแน่นนะครับยกเว้นอยู่จุดหนึ่งนะครับหางของลิซาดอนเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างหลุดง่ายมันแค่เสียบจิ๊บเข้าไปแต่ว่าสะกิดนิดหน่อยอาจจะหลุดแล้วก็อย่างที่เราเจอกัน
ยั
ก็
งขยี้อีกยังขยี้อีก
เราระวังไว้หน่อยนะครับผมให้คะแนนขอแหกกฎนิดนึงให้เป็นเซตละกันเพราะว่ามันไม่ได้มาต่อทีละตัวนะสีและ detail กูว่าทุกอย่างโอเคมากลงสีเนี้ยบแล้วก็แบบมีการไล่โทนที่แบบคิดมาแล้วอ่ะแล้วก็เป๊ะตามนั้นกูให้9เลย
ไม่ลำเอียงเลยนะ
ไม่ลำเอียงไม่ลำเอียง
<laughs>
งานกล่องกูว่าไม่ค่อยสวยมันเป็นการเอาตัวมันมาแปะบน background แล้วแบบมีการเบลอๆนิดหน่อยไม่เหมือนไม่ได้ดีไซน์มาเยอะเหมือนเอาตัวนั้นอะมาแปะแปะเข้าไปเลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ให้ที่5ต่อไปครับคะแนนตรงปก มาไงได้งั้นเอาไปเลย 9.9
โอ้โห เดี๋ยวมึงมี.5กับ.0มึง .9.9
เอาเหี้ยตัวนี้ไม่เกี่ยว
นั่นหรือว่า
ความคุ้มค่าคิดว่าประมาณตัวละ 5,000 แล้วกันเรื่องก็ได้มาดีต่อใจ 9.99 ครับผม
โอ้โห
ยอดไปเลยเฮีย
ลดแลกแจกแถมอีก
นาทีทอง
ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Pokemon Starter Pack 3 ตัวนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่พูดไปแล้วไม่สบายใจยังไงเนี่ยก็ขออภัยณที่นะครับผม
EP หน้าจะเป็นตัวเฮียอะไร
แล้วเราจะมีตังค์ซื้อกันอีกไหม
ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
เฮ้ยวันนี้ไม่มีคำคมหล่อๆเลยเหรอ
โอ้กูสำนึกผิดอย่างนี้กูจะพูดอีกเหรอ
บูม เขาถ่ายกันเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยพี่